เกษตรกรในอำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษยังคงมาเลือกซื้อสารเคมีทางการเกษตร เพื่อนำไปกำจัดวัชพืชนะคะ โดยเฉพาะพาราควอตและคลอไพริฟอส ซึ่งทางร้านยังคงจำหน่ายตามปกติ แต่ว่ามีการจำกัดการซื้อ ผู้ประกอบการร้านจำหน่ายสารเคมีในอำเภอกันทรารมบอกว่าที่ผ่านมา ร้านได้มีการเร่งระบายสินค้าสารเคมีประเภทพาราควอตอย่างต่อเนื่อง และส่งคืนสินค้าบางชนิดให้กับทางบริษัทผู้นำเข้าแล้วค่ะ ส่วนบริษัทที่ไม่รับคืนสินค้าก็เป็นภาระของทางร้านที่ต้องจำหน่ายให้หมดก่อนวันที่ หนึ่ง มิถุนายนนี้ ซึ่งคาดว่าจะจำหน่ายได้หมดนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ทางร้านเองก็ไม่ได้มีการสั่งสินค้าเพิ่มเติมเข้ามาแต่อย่างใดด้วยค่ะ
เช่นเดียวกับผู้ประกอบการร้านจำหน่ายสารเคมีในจังหวัดเลยนะครับที่บอกว่าขณะนี้ได้เร่งจำหน่ายสารเคมีประเภทพาราควอตให้หมดก่อนกำหนดการยกเลิกใช้สารเคมีทั้ง สาม ชนิดในวันที่ หนึ่ง มิถุนายน พร้อมกับอยากให้รัฐรับซื้อคืนสินค้าเพื่อเป็นการช่วยเหลือผู้ประกอบการ โดยบอกว่าที่ผ่านมาก็มีเกษตรกรมาซื้อสารเคมีประเภทพาราควอตอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะว่าราคาถูก ส่วนสารทดแทนที่ทางร้านนำมาขายยังไม่ได้รับความนิยมครับเพราะว่าราคาสูงไม่คุ้มทุนทำให้เกษตรกรบางคนครับต้องเพิ่มปริมาณการซื้อเพื่อนำไปใช้ก่อนที่จะห้ามไม่ให้มีการจำหน่ายนะครับ